Hello test lady and gentlemen สวัสดีครับเพื่อนที่เคารพรักที่ขายของบนเว็บไซต์ eBay นะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ในช่องออนไลน์สายชิวนะครับผมนะ ก็เป็นช่องที่ให้ความรู้และแชร์ประสบการณ์ในการขายของบนเว็บไซต์ eBay นะครับผมวันนี้ผมก็อาจจะมาพบกับเพื่อนๆนะครับเป็นระยะเวลาสั้นๆนะครับผมพอดีแบบผมเพิ่งเจอกับตัวเองเลยสดๆร้อนๆเลยครับ ก็เลยมาแชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆนะครับ ก็คืออะไรเอ่ยก็คือนี่ครับ นี่นะปกติเนี่ย เวลาเราเข้าeBay แล้วเนี่ย เวลาเราเข้า eBay แล้วนะครับผมแล้วเรามากด Selling นะครับผมเนาะกด Selling แล้วมันจะเข้าหน้าSeller Hub นะครับ Seller Hub นะครับผมก็อันนี้พอกดเข้ามาแล้วมันเข้ามาหน้านี้ Active เอ้ยแล้วเราหาไม่เจอจะหายังไงครับ Seller Hub ทำยังไงถ้าเป็นคนปกติทั่วไปก็อาจจะพิมพ์ตรงนี้นะครับผมแล้วก็พิมพ์ว่า Seller Hub เนาะนะครับผมแต่ว่าอันนี้ก็ผมจะมาแชร์ประสบการณ์ในการเข้าอีกวิธีหนึ่งนะครับผมนี่เลยก็นี่เลยนะครับผมนี่นะครับผมคลิกตรง Account เนี่ยครับนะผมก็หาวิธีอยู่ตั้งนาน อันนี้สำหรับเพื่อนๆที่ยังเข้ายังหาทางเข้าไม่ได้นะครับ ยังหาทางเข้า Seller Hub ไม่ได้คือมันขึ้นหน้านี้ครับ เวลาคลิก Seller แล้วเนี่ยครับ Selling แล้วเนี่ยมันจะขึ้นหน้านี้นะเนี่ยนะครับ ก็ที่ยังหาไม่ได้นะ ยังหาไม่เจอผมมาบอกวิธีหานะอ่ะคลิกตรงนี้นะครับ Account เสร็จปุ๊บนะ Account แล้วก็ตึ๊ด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  Seller Dashboard นะครับผมแล้วก็คลิกตรงนี้นะครับ My eBay ปรับนะอ่ะก็เข้ามาแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมอยากคลิกลองดูใหม่หรือจะเข้าตรงนี้ก็ได้เลยเนี่ย My eBay ลองคลิกดูนะครับผมอ่ะเข้าได้เหมือนกันนะครับผมเนาะนะคลิกตรงนี้เลยนะครับผมหรือถ้าเกิดใครหาไม่เจออะไรยังไงก็เนี่ยครับ คือคลิกตรงนี้ได้เลย นี่เอาใหม่นะ วิธีที่หนึ่งคลิกตรงนี้ นะครับผมสมมุติเข้ามา สมมติว่าปกติเราเข้ามาก็อย่างนี้ใช่ไหม selling แล้วมันจะเข้าหน้า overview อะไรประมาณนี้นะครับผม ถ้าเกิดก็สะดวกก็คลิกตรงนี้ได้เลยปรับ นะครับผม หรือนะครับ ใครที่เข้า ปุ๊บนะปุ๊บมาตรงนี้งง ตอนแรกไม่รู้ว่าเข้ายังไงก็เข้าตรงนี้นะครับผม แต่ว่าคือทางสะดวกก็คือคลิกตรงนี้ นะครับผมแล้วก็ คือทางสะดวกจริงๆเลยก็คือคลิกตรงนี้นะครับผมก็เพิ่งรู้ผมเพิ่งนึกได้นะครับผม นะตอนแรกผมก็เข้าตรงนี้นะครับผม นี่ แล้วค่อยมากด My eBay พอขึ้นว่าครับ My eBay เฮ้ยผมก็เลยมานึกได้ว่าเฮ้ยเรากดตรงนี้ได้เลยนี่หว่าอะไรประมาณนี้นะครับผม นะสำหรับใครที่ยังหาไม่เจอนะครับผม วันนี้ก็มาสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับผม ที่เป็นมือใหม่นะใครที่แบบ ขาย eBay มานานแล้วก็อาจจะรู้วิธีนะครับก็สามารถกดผ่าน วิดีโอนี้ไปได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้เอกออนไลน์สายชิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมขอให้เพื่อน ที่ฟังและดูมาจนถึงตรงนี้นะครับจงมีสุขภาพที่แข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยด้วยกันทุกคนนะครับสวัสดีครับผม ไปแล้ว